พลิกคดี ทิดแย้ม สาวเก็ต รับแล้ววิดีโอคอลฉาว เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง คดีพลิกซ้อนเงื่อน ยักยอกสามร้อยล้านพัวพันสีกาแบล็กเมล์คลิปลับ ข่าวเด่นวันนี้ มหากาพย์คดีทุจยักยอกเงินวัดไร่ขิงที่สะเทือนวงการสงฆ์และสังคมไทยอย่างรุนแรง เงินหายกว่า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท กลายเป็นปริศนาใหญ่ที่ทั้งประเทศจับตามองล่าสุด คดีเริ่มมีความชัดเจนและพลิกหน้าสำคัญ เมื่อตำรวจออกมาเผยว่าอดีตพระชื่อดัง ทิดแย้ม หรือพระธรรมวชิรยาภรณ์ไม่ได้ติดพนันอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็น สาวเก็ต หญิงคนสนิทที่ถลำลึกในวงการบาคาร่าออนไลน์ รายงานข่าวระบุว่าพลตำรวจเอกภัทรวุฒิอ่อนช่วยผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามได้เปิดเผยถึงคำสารภาพของสาวเก็ต หรือนางสาวอรัญญวรรณว่าตนเองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทิดแย้ม และเคยมีการวิดีโอคอลในลักษณะไม่เหมาะสมจริง พร้อมยอมรับว่าได้รับเงินสดจำนวนหลายล้านบาท จากอดีตพระเพื่อนำไปเล่นพนันออนไลน์และซื้อทรัพย์สินต่างๆทั้งรถยนต์หรูหรารวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนม ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือเธอยังเผยว่าเคยนำคลิปวิดีโอลับไปข่มขู่ทิดแย้ม โดยขู่ว่าจะปล่อยให้เป็นข่าวฉาวหากไม่โอนเงินให้จนนำไปสู่การทะเลาะกันอย่างรุนแรงและเป็นสาเหตุที่อดีตพระต้องเรียกตัวเธอมาเพื่อทุบทำลายโทรศัพท์มือถือหวังทำลายหลักฐานสำคัญ เบื้องหลังเงินวัดหายยังมี มือที่สามซ่อนอยู่ แหล่งข่าวใกล้ชิดการสืบสวนเผยว่าแม้ สาวเก็ตจะรับสารภาพถึงวิดีโอคอลฉาวและบทบาทในการเล่นพนันแต่นักสืบยังไม่ปิดประเด็นการมีบุคคลที่สามหรือผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนย้ายเงินวัด โดยคาดว่าอาจมีการฟอกเงินผ่านบัญชีม้าหลายชั้นและโอนออกนอกประเทศผ่านกระเป๋าคริปโตเคอเรนซี ทำให้ทีมสืบสวนขยายผลร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ปส เพื่อตรวจสอบธุรกรรมย้อนหลังกว่าสองปี ทิดแย้มเองก็ได้ออกมาสมัครใจลาสิกขาเองไม่ได้ถูกบังคับหรือกดดันจากใครพร้อมขออโหสิกรรมต่อญาติโยมผ่านสื่อท้องถิ่นว่าผมขอรับผิดไว้คนเดียวขอให้ชาวบ้านให้อภัยอย่าโกรธวัดอย่าโกรธพระรูปอื่นเลย บทสรุปของมหากาพย์คดีนี้จะเป็นอย่างไร ในเมื่องานนี้เบื้องหลังมหากาพย์เงินวัดหายไม่ได้มีแค่เรื่องบาปบาปแต่ยังซ่อนเงื่อนปมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและฉาวโฉ่การสืบสวนของเจ้าหน้าที่จะสาวลึกไปถึงใครอีกบ้างและบทสรุปของคดีนี้จะลงเอยอย่างไร สังคมยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิด